ลงในรูน
ไอเทนเออเทนเฝ้ารูนเทนเฝ้ารูนพี่โอไอมอนลงเฝ้ารูนตรงไหนนะ
ครับพี่ โอเค
mark ไหนนะ
ผมลง ถ้าผมลงมาเขียวใช่ไหมพี่ มาเขียวเลย
ลงไฮกราวปะ
ลง ลงนี่เอ้ยแป๊บนึงไอ้เหี้ย
ตรงนี้มันจะเป็น
ฟ้าไงค่าย
เออลงฟ้าไปเลยลงไฮกราวไปเลยลงดักไว้
โอเค
พี่ไปหารถ
เออ
ตรงนี้นะพี่
วันนี้ map อะไรวะเนี่ยมันเป็น map อ๋อสีอะไรวะเขาเรียกว่า map อะไรนะวันเนี้ย
แบบเย็นไงท้องฟ้าสวย
ท้องฟ้าสวยมันก็เป็นแค่คำล่ำลือ
ท้องฟ้าสวย
เฟรมมันต้องติดตามพี่นะโดดเอง
สเกล วาวแววแวว
66
อย่าล้นอย่ารีบค่อยๆเล่น
อันนี้เป็นแผนสำรองพี่ โอเคพี่
ใช่แผนสำรอง
เองจะมาแอบล้วงแผนพี่หรือเปล่า
แล้ว เปล่าพี่
หยอกหยอกพี่หรอกพี่ เซอร์มีปะวะวันเนี้ยมีอยู่มั่ง ดูก่อน
ไอ้มันไม่ได้ให้แมปไว้อ่ะไอ้เหี้ย
ดูก่อนว่าเซอร์กี่ตี หายไปตัวเดียวหายไปตีหนึ่ง
หายไปตี้หายไปสองหายไปสองตี้57
ไม่รู้ไปไหนนะ วันนี้
น่าจอยบอลอะ
มันมีแบบยืดหยุ่น
น่า
จอยบอล
แล้วอะ
จะคอน
เซเว่นนี่
เราต้องซ้อมเอาตามหน้างานอะ
54 54 ขั้นบนน้อยนะ
ผมว่าจอยบอลเซเว่นนี่จอยบอลเซเว่นนี่ คอนเอ้ยโอ้โหคอนไปสอง
750 นะเว้ยไม่ใช่อาร์เคด
คอนไปสองคอนไปสอง จอร์ดบนจอร์ดบนตีหนึ่งเซเว่นนี่ตีหนึ่งจอร์ดสองตี
พี่หลงถนนอีกแล้วว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วตอนผมโดดเหลือ45คน
<laughs> ไอ้เหี้ยรถ generate บ้าน 4am ว่ะแต่ไม่อยากไปเอาเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่โอมี buggy ตรงนี้พี่ไม่ต้องไปแล้ว
เออเราก็ไปเอา buggy เองกูเอา buggy
ดีฟ้าดีฟ้าดีฟ้า บ้านผมไม่มีนะวันเนี้ยบ้านผมไม่ drop แล้ววันเนี้ย
เอาเอาเอาล้มผมเอา
เทนมีคนบ้างข้างในอ่ะ
สวย ไม่เห็นนะพี่
แจ้งพี่ไว้ด้วย
ผมโดดมาไม่เห็นนะพี่
ไอ้เทนมันอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่ข้างในแล้ว
อยู่ในรูนไง
ในรูนพี่ในรูน ผมฟาร์มไปนะ
ฟาร์มเลยฟาร์ม
ฟาร์มเลยครับ
โอเคพี่
ขั้นบนน้อยปิงประมาณ 3
ทำไมมันเก็บของมันดีเลยอ่ะพี่เป็นไหม
ห้องมัน warp แหละ
ก็
สามเต้สาม
ห้องวาง
หนึ่งสองสามสี่สี่เต้พี่อ๋อบนอ่ะ
57อ่ะ56อ่ะ
45ตอนผมโดดอ่ะ
โอ้ห้องจริงจัด เฮ้ยวงบนนะทุกคนผลบนน้อยอ่ะแต่น่าจะมี
โอเค
บน
ใช่ใช่
จุดปะ
บนสี่เต้บนสี่เต้
เก็บเป็นเน่ไปได้
เฮ้ยโอ้โหกูได้เป็นออเดอร์แล้วว่ะตอนเนี้ย
เฮ้ยไอโทนี่พี่ไปฟาร์มบ้านนี้ได้ป่าวะว่ามีคนวะเครื่องบินไม่ถึง
ไม่รู้มาจะตุ๋ยพี่เลยไม่รู้ตัวนะเว้ย
ไปบ้านบูชาเดี๋ยวพี่ไปดูก่อน
ให้ผมไปด้วยปะ เออไปมาเอ้ยผมไปบ้านบูชาด้วยถ้าไปอ่ะไปสองคนดีกว่าผม
ไม่พี่ไปดูนี่ก่อนแป๊บนึง
หลักโฟเอ็มนะ
บ้านบูชามันได้รถไง
ดักได้ 4M อ่ะเฮ้ยบ้านบูชาเอ้ยบ้านนี้มีคนบ้านกาก้า
เออ มาดากัสการ์ปะ
บ้านติ๊กเหลืองอ่ะ
ผมวิ่งออกไปหาเลยพี่เดี๋ยว ผมวิ่งรอบ้านบนนะบ้านที่ฟ้า
บีน็อก บีเหลือสามแล้วพี่บีเหลือสาม
อืม
ผม กูชอบ
พี่ตัดของแม่งตรงนี้ก่อนไอ้เหี้ย
ผมมาลองติ๊กฟ้าเนี่ยเว้ย
เออ
ไอ้ยผมมีคูณแปดนะเดี๋ยวเก็บไปให้
พี่ก็มีแล้ว
ฮะ
โอเคใครเอาไหม
มีมาละ
เทนมีใช้เปล่าเทนต้องมีใช้แล้วนะเทนตัวหาคิว
เรียนใช้ไปก่อนเออ
ได้
เหลือคูณสามเอาไหมพี่ก็พอ
หาสไน
พี่ต้องการคูณสาม
ข้าวยาเยอะปะ เนี่ยกิบตองไหม
เฟิร์ส
ไอ้โทนี่ไปดูไว้ก่อนเลยก็ได้นะ 4M อ่ะกักได้กักไปเลยมีรถจิ๊บคันหนึ่งอ่ะ
เออเออเดี๋ยวกูเก็บให้
4M อ่ะ
ไม่มีผมไม่มีรถผมไม่มีรถพี่
อ๋อเออเดี๋ยวกูรีบไป
ผมบอกว่าแล้วผมแจ้งแล้วนะว่าไม่มีรถ
ส่วนเกียวผม300นะพอแบ่งได้
เออกูขอหน่อยกูมี30 30งั้นผมวิ่งล้อลาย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 ติ๊กฟ้าไปได้พี่
มึงวิ่งไปเลยเออเดี๋ยวกูไปรับมึง
เออ
เสร็จแล้ว ขาดเกาะอย่างเดียว เทนวิ่งข้ามน้ำมาบ้าน 4am ก็ได้นะบ้าน
ได้
4am คือบ้านนี้นะบ้านเหลือง
โอเคให้ผมวิ่งไปมาร์คเหลืองไงพี่
อืม
ข้ามน้ำ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าวิ่งไปได้จริงเลยเนาะ
โอเค แล้วผมเก็บเค้ก AKS แบบ
มารับผมด้วยนะ
เฮ้ย เฮ้ยผมจะทิ้ง
เดี๋ยวมารถลายนี้กัน
พี่ไม่มีรถ
ไม่ได้
พี่ไปส่งผมแล้วไปรับไอ้ปิงเลยก็ได้
เออ มึงส่องกูด้วยนะ
ป้าเก็บ first aid ได้ไหมพี่
ต้องแล้วเราละไปเก็บไปเก็บ
มีอันเดียว
เอางั้นรับไอ้น้องเทนมาด้วยอ๋อน้องเทนมันว่ายน้ำ
ได้
เฮ้ย
กู
ได้กำลัง
มีรถ drop
ว่าไม่มีคนเว้ย
วิ่งไปพี่กำลังวิ่งไป
ใช่ไหมน่ะ
เพราะว่ามัน
ไม่มีเว้ยงั้นมันต้องตัดรถแล้วถ้า 4AM ลงอ่ะ
แต่กูเอาไปส่งบ้านมึงก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยนี่
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ได้ ผมล็อกหน้าต่างชั้นสองบ้านฟ้าอยู่
ไม่ต้องลงนะไม่ต้องลงเดี๋ยวต้องไปเก็บรถ
ไม่มีใครโผล่เลยพี่ เออไม่ลงไม่ลงไม่ลง
เทนเก็บรถได้ติ๊กให้น้องดิขนนนะขนนข้างหลังโทนี่ติ๊กให้น้องดิ
ไม่มีแล้วล่ะ ติ๊กฟ้า
นี่ติ๊กเหลืองติ๊กเหลืองมี
กิบตรงกิบตรงสาวเนี่ยกูเก็บมาแล้วนะ
buggy คันนึงเก็บได้
เอานึกว่าคันเดียวกันโทษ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 
โอเคโอเค
กิบตรงกูเก็บมาให้มึงนะโทนี่เป็นเขียวด้วย
เออ
ฟาร์มเลยเดี๋ยวกูขึ้นไปดูข้างบน
ไม่ยังเหลืออีกอะแต่กูเก็บมา ได้แค่นิดเดียว
กูไปดูลายข้างบนให้
อะไรนะ
กูเก็บมาให้แค่นิดเดียวนะ
เออ แต่กูฟาร์ม 4AM อ่ะเผื่ออาจจะได้อะไรเพิ่ม
เออเออเออโอเค
มันปรับอยู่มั้ง
ปรับปรับ
อ่ะปิงรับน้องเทนด้วย
เกือบไม่รับละ
กูได้เอ้ยกูได้ถุนเขียวแล้วกูได้ถุนเขียวแล้วมี
โอเคพี่
M4 เหลือบ้านกูกับสกา
เอออะไรพี่
มีปืนไหมน้องเทนเดี๋ยวพี่พาไปเอา
ผม มีพี่
โอเค
ไอ้พี่มาฟาร์มบ้านนี้แป๊บนึง
มาบ้านกู
เดี๋ยวปักกี้ตรงไหนนะพี่
เดี๋ยวกูไป ติ๊กเหลืองติ๊กเหลือง
มาหาน้องดิ ติ๊กฟ้าพี่อะมาทับกัน ก็สองบ้านกูเลยเว้ย
โอเคโอเค
มีได้โชว์แล้วมันคลิปแดงดีกว่าไอ้
เออกูไม่มีกอสองเดี๋ยวกูเอาก็ได้ ไม่กูมีกิฟตรงให้อยู่จะเอาปะ
เฮ้ยคลิปตรงเออมีคลิปตรงเอาสี่ไปเล่นว่าไอ้เฮียปิง
กูมีคูณแปดอะกูไม่มีสโคปสเปรย์อะ
กูมีสโคปคูณสเปรย์คูณสี่อะมึงเอาไปเล่นก่อนปะ
มึงเอาคูณสี่มาให้กูดีกว่าถ้ามึงจะให้อ่ะ
เออให้
กูมีคูณแปดอะ
เอาให้เดี๋ยวเอาให้พี่โอ๋ยแหละ
กูจะไว้ส่งโค
เออกูสเปรย์ได้ดอทได้อะ
มี โซนเขียวป่ะพี่
พี่มี180ครับแบ่งไหม
เฮ้ยบ้านกูเล่นได้นะ
ไม่เป็นไรพี่
ห้องวงมา
เออบ้านพี่ผมอยากไปมากเลยนะ
ผมพอมีอยู่
เฮ้ยมึงกักบ้านโปรเอ็มไปก่อนดิมึงตัดรถได้เว้ย
เว้ย ไปได้ อ่ะเอ้ยเออไอปิงมึงสูญเสียเยอะปะมึงแบ่งน้องเขา กูส่งมาด้วย
มี
เล่นหน้าบ้าน 4am คนหนึ่งก็ได้นะเว้ย
มาเมาดิมาเมา
ตรงต้นไม้อะ
นี่
มาพี่ดอกมาแล้วนะ
ให้ผมไปเล่นเห็ดป่ะ
เออก็ดีนะเห็ดอะ
ให้กูไปเออกูเดี๋ยวกูไปเล่นเห็ดให้เดี๋ยวกูไปนอนเนียนชั้นสองพวกมึงปิดประตูด้วยนะฟาร์มอ่ะ
ได้ได้
กูไม่เอารถไปนะเว้ยเดี๋ยวมันรู้ไอ้เหี้ยทำเนียนๆอ่ะ
พี่โอเคพี่ขอบคุณครับ
โอเคโอเค
ผมเล่นบ้านนี้ได้พี่ชั้นสอง
ปิดประตูด้วยนะแล้วก็นอนเลย
เออเออบ้านนั้นอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ถ้ามีคนมาตรงสะพานกูจะเรียก
ผมดู โอเคโอเคแล้วเดี๋ยวผมดูฝั่งตรงนี้ ฝั่งเขาละ
ไปสะพานแล้วไอ้เหี้ย
บ้านพี่อยู่เย็นเป็นสุข
บีตรงเอมัน
SB เหลือสองนะพี่ SB เหลือสอง
เอทีมันไฟตรงไหนวะ
เฮ้ยรถเคลื่อนแล้วนะเว้ย
เออโฟกัสอยู่เนี่ย
ยาน้ำผมมีแปดนะพี่เล่นได้
อืม
เออพอละพอละ
พี่ไปแล้วพี่ไป regroup แล้ว
เออเฟอร์เรสกูมีหกนี่หว่าโทนี่เฮีย
กูมีสามพอแล้ว
มาแล้วบอกนะโทนี่โอระ
เออเอาสักกลางสะพานอ่ะไอ้ปิงให้แบบมันเลี้ยวไปไหนต่อไม่ได้อ่ะ
เออเอาจากกลางสะพาน
โอเคโอเค
ให้มันเลี้ยวไปไหนต่อไม่ได้อ่ะไม่ก็มันข้ามสะพานปลายสะพานนิดนึงอ่ะว่ามันตายแน่อย่าเพิ่งสเปรย์ตรงสามแยกอ่ะเข้าใจปะถ้า
เดี๋ยวกูกันหน้าบ้านให้เดี๋ยวกูกันหน้าบ้านให้
อ่ะรอให้มันมาสักกลางอะพี่
มันข้ามสะพานมา เออไม่กลาง
เฮ้ยกูได้รถฟรีมาคัน
ขับ
ต้น
หนึ่งว่ะกูได้รถจิม
ใช่ใช่
อ้าวไอ้ปิงนี่ว่ะปิงของคุณซีนะ
ผมดูริมน้ำให้
ไม่อยู่ที่โทนี่อยู่ที่โทนี่
อยู่ที่ผมอยู่ที่ผมพี่เอาใช้ก่อน
ผมจะคนแปดอยู่
โยนไว้โยนไว้เลยเหรอครับเอา
ผมโยนไว้ชั้นสองหน้าประตูเลย
แปดบอทแปดบอทเหลือสามพี่ SB เหลือสอง
โยนไว้ไหน
หน้าประตูหน้าประตูขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาในประตูพี่ ปิดประตูให้ผมด้วย
เอาเก็บตรงป่ะโทนี่
มีแล้วมีแล้วปิงแล้ว
อ้าว TBE TBE
เทนถ้ามีคนมาชนเทนรับได้เทนรับไปเลยนะ
เฟิร์สเอทมีหกนะ
ผมไม่มี smoke option เลยนะพี่ตอนเนี้ย
เออเออ
ท่านมีสี่พี่มีสี่
ถ้ามีแบ่งมาพี่ เพื่อฉุกเฉิน
พี่มีสองอ่ะ
พี่มีแค่สี่
ฟังไม่เจอเลย
แต่ว่าพี่ก็ได้สักสองอัน
ได้ได้ได้
เออโฟกัสคน
กูไปเล่นตรงนู้นดีกว่า
ร้อยหมดหมด
ได้แถวนี้ก็ได้นะพี่โอเขาส้มอ่ะเผื่อได้เกี่ยว
ห้องน้ำก็ได้
อืม พี่เล่นหน้าบ้าน
โอเคโอเค ผมเกี่ยวทางยาวอย่างนี้ดีปะ
เกี่ยวได้เกี่ยวไปเลย
อืมเผื่อมันหลุดมาได้เกี่ยวได้เลย
พี่กันซ้ายให้พี่โฟกัสซ้ายให้ ปิงเหรอพี่ถ้ามันมา ปิงยิงไล่เลยก็ได้นะเดี๋ยวพี่ปิดให้
เฮ้ยมีรถจะมาสะพานพี่มีรถจะมาสะพาน
เฮ้ยมารถมารถมารถมา เอาคันสุดท้ายเทนเอาคันสองเอาคันสอง
ยิงได้พี่ คันสองคันสองพี่
ร่วงหนึ่ง
หัวแตกพี่หัวแตกสวยสวยสวย
ไอ้ปิงรับเลยปิงรับเลย
อีกคันไปทางนู้นแล้วพี่
มันจอด
จอดไหน
น้องหนึ่ง
ทางบนเขาอะ
ซ้ำ ได้ปะซ้ำมาเลย
ทำได้ทำได้
เนี่ยอีกคันขึ้น
จอดหินนี้ตัวหนึ่ง
เฮ้ยปิดได้มันจอดหินอะ
มาส้มไปแล้ว
หินไหนมึงติ๊กไว้ให้ชัวร์กูจะได้ไปปิดให้
หินกับเฮ้ยระวังพี่เนินต่ำที่ฟ้ามี
ติ๊กส้ม
เฮ้ยเวนี้อย่าเพิ่งปิดปิงเวนี้รถขึ้นเยอะ
เนินต่ำที่ฟ้ามี ผิดดีกว่า
โอเค
เฮ้ยบนหัวพี่ใคร
โอเคโอเคโอเค แล้วผม
พี่ซ้ำอะไรใช่ป่ะพี่
ทำละทำละ
พี่จำได้คิวหนึ่งครับ
โอเคโอเคโอเค
ผมต้องเอาอ่ะพี่โอ
เอองั้นก็ไปเล่นบ้านดิเล่นบ้านได้เดี๋ยวพี่ค้ำให้
มันสโมกพี่
ดูไอ้ปิงมึงเล่นตรงนี้ก็ได้กับกูนะเว้ย
มันจะออกนะมันจะออกนะเดี๋ยวมันจะออก
ดูว่าใจเล่น
ยิง
ต้อง
บ้านก็ได้คิดเอา
โอเคโอเค
จะออกแล้ว
แล้วแต่
มาขี้ข้าอยู่กันเทนเจ็บเจ็บ
เฮ้ยมันมาขับมา
เอ้ยมาอีกคันพี่
เทนเจ็บ มาน้องน้อง
จะตกแล้วจะตกแล้ว
พี่โอเสียได้ปะ
โอ้ลูกหมด
ล่วงล่วงล่วง
สวยพี่โอ
แต่กูไปซ้ำให้
คนเจ็บ เนี่ยเหลือตรงนี้พี่
มาโดน ATN ยิง ตัวที่จอดหน้าพี่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เล่นไปเล่นไปเรื่อยๆเล่นไป
สโมกมันสโมกก็ผมเจาะรถไม่ได้เลย
เฮ้ยแล้วมันจอดแถวนี้ยิงพวกพี่นะเว้ย
ใช่ใช่ระวังนะพี่
เอาไหน
AT อ่ะ
แต่มามันเหลืออะไรพี่มันเหลือสองป่ะ
ยิงไม่ได้ยิงพี่ไม่ได้ยิงพี่ไม่ได้พี่มีบักกี้บัง
เทนตรงนี้เทนมีสโคปไกลไหม
มีคูณสามพี่
มันไม่โผล่อะดิ
ไม่เห็นอ่ะต้นไม้บังอ่ะเดี๋ยวผมลงไปชั้นหนึ่ง
กูยิงได้กูยิงได้
เฮ้ยข้างบนมี
เดี๋ยวเราส่อง
บ้านนี้
เอาเดี๋ยวกูติ๊กให้กูติ๊กให้ติ๊กส้มติ๊กส้ม
พี่ปิงมีสโมกป่ะพี่
ติ๊กส้มใช่ไหมติ๊กส้มมีใช่ไหม
มีเดี๋ยวพี่ดอมให้
มอไซค์จะข้ามมาอีกคันมอไซค์
ใช่ใช่
ชนเห็ดมอไซค์ชนเห็ดมอไซค์ชนเห็ด
มึงยิงล้อมันได้นะจังหวะมันข้าม
ไม่มีสโคปไกลพี่
ครับ
มอไซค์ชนเห็ดเต็มเลย
มึงมีคูณอะไรเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่มีเลยผมเรดดอทให้พี่ให้ผมคุณแปะผมไม่มีปืนใส่
คุณแปดไงคุณแปดไง
เอ้าไอ้เหี้ยมึงไม่บอก
ตรงนี้
จอดรถนะพี่
เทนอย่าไปคว้ามันเทนอย่าไปคว้ามันเฮ้ยเทนมันจะข้ามไอ้เหี้ยเทนยิงเทน
กูขับ กูสามารถขับไปหาแล้ว
อุ้ยโอ้โหกูน็อก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆเล่น
เฮ้ยผมชุบผมชุบผมชุบ
ชุบไปเดี๋ยวกูแก้ให้หน้าบ้านอ่ะ
เฮ้ยพี่เถิบล่างหน่อยเถิบเลย
เขามาอยู่ใต้สะพานกูเห็นแล้วใต้สะพานนี้ปิง
เออยิงกูอะ
ใจอยู่พี่
ตัวสะพานเอทีอะ
RE เหลือสาม
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวชนไม่ได้ชนมันโดน
มันออยู่หินนี้หมดเลยติ๊กฟ้ามันออยู่หินนี้หมดเลยแต่ตัวใกล้ผมไม่รู้นะเว้ย
เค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 
ฟังนะเว้ย
ได้ได้ได้
ถ้ามันอยู่ตรงนั้นนานมันจะโดนที่อื่นเว้ยเพราะงั้นมึงเล่นกันให้แข็งแค่นั้นพอ
โอเค
เอ้ยไม่อยู่ใต้ผาเหรอ
วงเราวงเราเว้ยวงเราไอ้เหี้ยเรากลางวง
สวยสวยพี่สวย
ยิงเลยนะปาเทนยิงรถได้พังเลยเทนถ้ามันขับนิดนึงเทนเอา
ยิงไปเลยต่อได้ต่อไปเลย
เฮ้ยมีตัวใต้สะพานเรายิงฟรีนะ
ตัวคาอยู่ไหนนะ
ใช่ใช่แต่กี้พี่แจ้งไปแล้วมันลงมาแล้ว
ตรงไหน
ใช่ใช่อ๋อมันลงไปละ อุ้ยอุ้ย
มันช็อต
ตัวคาอยู่ไหนวะ
ตรงติ๊กฟ้า
อุ้ย
มันจะเคิร์ฟไปสะพานขวาตอนที่มันขึ้นรถสเปรย์รถให้พังเลยนะเว้ย
ออกไปไม่ได้เลย
เออสเปรย์ให้พังเลย
แต่มันมีตัวหนึ่งตัวเศษใต้สะพานเราเป็น STN ตัวหนึ่งยังเหลืออยู่
ปล่อยไหมมันขึ้นไม่ได้หรอก
หาตัวคาไม่เจอวะไอ้เหี้ย
ขึ้นมันโดน
เนี่ยตรงหินฝั่งขวา
ใครคอรถพี่วะ
โอ้ยเดี๋ยวยิง
โอ้โหไอ้
พี่โดนคอรถ
โอ้ยพี่ปิ๊ง
เหี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ค้างเข้าไป ผู้ยิงก่อนมันเด็กไอ้สัตว์แม่งโอเคได้
ก็แพงได้ป่ะพี่ ได้อยู่ได้อยู่
กูจะวัดเรื่อยๆอ่ะสัตว์
ขวาบนมี
มัน
ข้างบนเลย
คอใครอ่ะ
เอายากมันเอาเรายาก
ไม่ได้ขอพี่ไม่ได้ขอพี่
ขึ้นไปครบ
ไอ้พวกเหี้ยนี่มันออกไม่ได้อยู่แล้วกูว่า
ยากูเยอะด้วย รอยากูเหลือ 3 อันอ่ะกูจะไม่วัดละ
ได้ มันออกยากนะพี่
มันวิ่งออกขวาต่ำไปโอ้โหย ไม่ได้คนใจนี่ไอ้เหี้ย มันเอ้ยกูว่าโดน ATN ฉกแน่
มึงก็ไม่บอก มึงจะเอาคูณ4กูไปไหมหรือกูไปส่งได้ไหมหรือว่าไม่ได้
ไม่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 ได้ไม่ได้
เออไม่ได้ก็ไม่ส่ง
เฮ้ย มางี้
เทนเก็บรถดิถ้ามันยิงอ่ะ
ให้มันอยู่กันไปก่อนเว้ยเฮียก็โดนฟังนะเว้ยขั้นบนมีละ
ได้
ไอทีน็อกเอ้ยไอทีน็อกหนึ่ง
สวยพี่
Marked a location.
ไอ้ปิง
ใต้
ผมเก็บ buggy
หินจะ
สะพานเลย
ก่อนนะ
เปิดน็อกมาให้ได้อ่ะ
ใต้สะพาน
เก็บ buggy ผมเก็บ buggy
ปิงล็อกหินให้น้องดิหินมันส่องน้องอยู่อ่ะ
ผมเก็บ buggy
เก็บให้มิดนะเก็บให้มิดนะพยายามอย่าเสียรถไอทีตายหมด
โอเคพี่โอเคโอเคเก็บแล้วเก็บแล้ว
เฮ้ยกูได้ซ้ำเลย
แสดงว่ามันไหลตายมันน็อกเยอะ ไอ้เชี่ยมันยืนโคตรห้าวเลยนะเว้ย
มาดิไอ้เหี้ย
ใช่มันยืนตรงรถเลยอ่ะ
ควยรู้จักเปล่าคาโนหนึ่งไอ้สัตว์
ติ๊กฟ้าไงน้องที่พี่บอกตอนแรกอ่ะ
ใช่ใช่พี่
ถ้าน้องไม่น้องเทียนเห็นมันคือรถน้องเทียนยิงรถให้พังเลยนะ
ฟังนะ
ได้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 
ถามมาเลย
วงเริ่มขยับแล้วรถเริ่มเคลื่อนแล้ว
แต่มันมีเพื่อนมันที่ฉีกไปตัวหนึ่ง
ปั๊มยาน้ำได้ปั๊ม
ไม่ยิงแต่ผมตอนนี้ อืมดุจริงๆคาตอนนี้
ATN มีใต้สะพานตัวหนึ่งไม่ต้องรีบ
ได้
กูไม่อยากยิงเลย
ยังไงมันก็ต้องข้ามมา
เฮ้ยมันคือรถเทน
อะ
เอาดิ
พี่คุมหลังให้อยู่เล่นไปเลย
มันลงนะ มันลงนะเทนมันลงนะ
มันไหม้แล้วนะใช่ใช่ รถมันไหม้แล้ว
มันมีคันหนึ่งเทนดาเซียสีฟ้า
ตุ่มจะหมดวะ
สุดไล่สุดไล่
ส่วนเขียวพี่
โอ้สนเขียวไม่มี
มาดิไอ้สัตว์กูกับมึงอ่ะไอ้เหี้ย
มันยิงหัวมันเหรอ
เออหัวโยกอ่ะหัวหมุนอ่ะ
มึงปั๊มยาน้ำด้วยปิงมึงน็อกสองละมึง save น็อกไว้นะ จะวัดมึงก็วัดไปแต่มึงต้องวัดเลือดเต็ม
มันลงมาใต้สะพานตัวหนึ่ง
ผมไม่มีหัวเลยพี่
เฮ้ยกูเห็นใต้สะพานตัวหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวมาหัวแบบ
ตรงไหนอ่ะมึงติ๊กดิ
กูถ้ากูมีปืนกูยิงใต้สะพานฝั่งซ้าย
หัวหนึ่ง ได้หัวหนึ่งละ
ขอบซ้ายเลยตรงเหล็กขอบซ้ายปิงเห็นปะ
ยิงไม่ได้ดิ
เห็นตีนปะ
เอาเอ้ยยิงได้นะ
มันเห็น กูยิงไม่ได้ดิว้าว
สายพานเจ็บมากอู้ข้านัดเดียวเลย
enemy พี่หน่อยดิ
ตรงนี้เลย พี่
Enemies ahead!
เมื่อมันจะถลายนะถ้ามันเข้าไปอ่ะมันจะถลายลงน้ำ
เจ็บไปไอ้สัตว์เจ็บดิไอ้เหี้ย
พี่ฟังผมหลังต้นไม้นี่ตัว
Watch out!
ป้อมเห็นตัวหนึ่ง
อุ้ย
ไม่เป็นไรเรื่อยๆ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 
เฮ้ยมีรถมาดาเซียเพื่อนมันปะวะหรือโคดตี้วะ อ๋อเพื่อนมัน
เพื่อนมันปะ
แต่นะผมแต่อยู่
มาเติม
พอกูน็อกพอกูน็อกพอกูน็อกโอเค
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไม่มีอะไรค่อยๆเล่น
แต่
โอเค
เออ
กูไม่วัดแล้วนะกูเหลือไปเอ็ดสามละกูไม่วัดละ
ถ้าวงมา ถ้าวงหนีมันอ่ะมันต้องข้ามนะต้องข้ามมาหาเรา
มันเคิร์ฟขวาไปมันรับเพื่อนไปขวา
เดี๋ยวพี่เซมน็อกเลยเดี๋ยวพี่เซมน็อกเลย
รอดูวงรอดูวงรถเริ่มเคลื่อนละ
โอเค มันต้องข้ามมาหาเรา
โอเคโอเค
ไม่แน่มันต้องออกทางนู้น
วงเรา
สวย วงเรา
มันรับเพื่อนมาเต็มเลยวงเรา
เดินไม่ยากเดินไม่ยากเดินไม่ยากเราเดินตีเคมได้เรา
วงเราวงเรา
กระสุนเขียวผมเหลือ
เดินตีสุดท้ายได้
ใช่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 
30 35แล้วว่ะไอ้เหี้ย
กูมี30 104 145
เท่ากันพี่
ได้มาคิวหนึ่ง
ไอ้ที่เอ็นมึงไม่ฉกมันมาเพื่อน
ไม่ ATN ตายแล้วเว้ย
ฟังนะเว้ยมึงอ่ะ
เพราะตะกี้ไอ AT ที่กูยิงอ่ะมันอยู่ใต้สะพาน
มึงต้อมันไปเยอะๆตรงเนี้ยถ้ามันอยู่ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวมันจะไปเองแต่มันจะอาจจะมีตี้ curve มาเว้ย
อืม เฮ้ยมันอยู่หลังรถถ้าสเปรย์รถมันน่าจะตายพร้อมรถเลยเปล่าวะ
ใช่พี่
ไป
พี่ว่า
มันอยู่หลังรถ
เอียงป้อมเห็ด
มีหัวปะ
มาเดี๋ยวพี่ช่วยยิงให้ด้วยอะไรนะปิง
มันชิดรถเลยนะ
กลับแล้ว
เออพี่เอาไปยิงเลย
กลับไปป้อมเห็ดแล้ว
เอามึงเอาหมวกไปมึงเอาหมวกไปมึงเอาหมวกไป
เดี๋ยวหาหัวสองก่อน ไม่หาหัวหนึ่งก่อนผมไม่ได้ใช้ไงตอนเนี้ย
โอเคไม่ต้องวัดก็ได้นะเว้ย
เอาเนี่ยผมได้หัวสองแล้วพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโอเค
รอยิงฟรีแหละ เออ
ผมเก็บน็อกแล้วไงพี่ตอนเนี้ย
เดี๋ยวกูวัดเองเดี๋ยวกูวัดเอง
มันไม่จำเป็นแล้ว โอเคโอเค เดี๋ยวผมดูทางเก่าให้พี่โอทางหลังอะ
โอเค
ป้อมเห็ดสามตัวหินตัวหนึ่งนะถ้าเปิดหินได้ป้อมเห็ดต้องมา ไม่ก็แต่กูเห็น
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไปเติมป้อม
เฮ้ยรถหลังมานะตอนนี้ ขึ้นเขาไปละเขาไปทางส้ม
โอเค
บ้านยังมีอยู่
อุ้ยอื้อหือ
เฮ้ยหลังมาละรถมาเต็มเลย
เฮ้ย
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ระวัง
กูดูป้อมเห็ดให้กูไม่ช่วยนะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยหน้าที่ใครหน้าที่มันดูใครดูมัน
มันน่าจะขึ้นเขาไปมันน่าจะขึ้นเขาไปมันน่าจะขึ้นเขาไป
save กระสุนได้แล้วนะตอนเนี้ย
ป้อมเห็ดเหมือนเซ็ตรถด้วยว่ะเฮ้ยดูโฟกัสป้อมเห็ดหน่อยมันเหมือนจะเซ็ตรถทำอะไรไม่รู้
ผมดูอยู่ ใช่
ไม่เห็นอ่ะมันหายไปแล้วอ่ะ
มัน
ออกไปแล้ววะ
มีตัวหนึ่งจะขับรถออกมีตัวขับรถออก
ใช่ใช่
แถวนี้แถวติ๊กผมบักกี้
เจ็บมาก เฮ้ยกูโดนหลังยิง กูโดนยูฟ่าเบ็ดยิง ปิงชุบได้นะ
ไม่เห็นนะพี่
อืม
ช่วย
เดี๋ยวผมแตะให้
โดนยิงจากตรงนี้ยิงจากตรงนี้ยิงจากติ๊กเหลือง
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค
smoke ไว้หน่อยก็ดีเทน เออไม่ต้อง smoke แล้วตรงนี้ได้
ได้ละ
กูมี bandage 30 อัน
มันใส่เก็บเสียงปะผมไม่เห็นนะ
โดนเอดอาร์
อืมเขียวหมดปะ
save กระสุนเลยใช้ยามจำเป็น
มันยังอยู่นะหลังรถยังอยู่นะ
เดี๋ยวเราต้องใช้ของในการเคลมอยู่แล้วเว้ย
ตัวขาแม่ง เล่นเก่าอะ ยืนตรงนั้นเลย
ปล่อยมันปล่อยมัน
ตัวขามันเก่ามาก
ให้มันเก่าไปให้มันเก่าไปมันเก่าไปมันก็ทำอะไรไม่ได้
ใช่ใช่
ขับรถไปขับรถมาน่ารำคาญจัดไอ้เหี้ยตีเหี้ยเนี่ย
ไม่ควรนะพี่
ถ้ากูมีมินิกูเอากับมึงแน่
มีรถขึ้นเขานี้ไปพี่รถขึ้นเขานี้ไป
แก้วติ๊กเหลืองอายุฟ้าเวทนะเว้ยช่วยกันจำ
มาล็อกค้างกูเลยเนี่ยไอ้เหี้ยหินเนี่ยไอ้สัตว์
ปล่อยมันดี
จะเปิดล็อกกูให้ได้เลยมันเอียงหัวค้าง
มันยิงพี่กับผม
เจ็บเจ็บยูฟ่าเวทเจ็บ
ฟ้าเบ็ดตรงไหนเรื่องเหรอ
โอ้ยเย็ดแม่
ฟ้าบิด มักเหลือง
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนเดี๋ยวออกจะ
ไปยังไง
เจ็บเจ็บเจ็บ มีตัวหนึ่งอยู่แถวใต้เนินเลย
save ทรัพยากรนะ
เจ็บเจ็บ
อุ้ย อืม
ยิงมาน็อกขาดไอเทนพี่ยิงให้ไม่ได้หรอก ถ้าพี่น็อกมันจะจีบหายไอ้เหี้ย
โอเคพี่
มาเอียงหัวค้างเลยว่ะ
ถ้าพี่น็อกอะมันจะมาทีมพี่เลย
วงเรา
เราก็ต้องมาโฟกัส
วงเรากับมันอะ
ต้องมาโฟกัส
วงเรา
สะพาน
รอยิงฟรีเลย
พวกเรา
ยูฟอร์เบด
จังหวะเนี้ย
ยูฟอร์เบดอาจจะตียูฟอร์เบดอาจจะ
แต่มันยังอยู่ได้
ให้มาตีอยากให้ตีเพราะของ
ตีแถวเนี้ยติ๊กส้ม
โอเค
ไม่มี
เคย
ใช่ใช่
เซตระเบิดเลยเซตระเบิดไปเลยใครจะรับรถ
โอเค เบอร์ผมไม่มีนะ
ไม่มีเน็ตไม่มีเน็ตมีแต่สมอง
ผมรับรถก็ได้พี่
โอเคเล่นให้รับรถเล่นชั้นหนึ่งเลยมันมาปุ๊บ
เฮ้ยมันมา
โอเคถ้ามาแจ้งทีนะพี่
regroup แล้วนะมันมา regroup แล้วนะมันมา regroup สามตัวนะตรงหินฟ้าผม
มันจะชนมึงก่อนเว้ยโทนี่
ตรงหินใช่ไหม
ไม่
มึงเตรียมเนตไว้เลย
เคพี่
มันกลางวงไอ้เหี้ย
ตอนนี้เหมือนมันจะชนป้อมเห็ดนะ
มันชนก็ป้อมเห็ดอยู่แล้วมันเป็นเวชน
ถ้าวงหนีใช่ใช่
โอ้ยผมสลับไปเล่นชั้นหนึ่งได้ไหมวะ
เนี่ยมาขับรถเนี่ยขับรถโคตรกวนอ่ะเหมือนจะ
ก็ดีก็ดี
สลับเออ
ให้ไอ้ตัวคาเนี่ย
กูสลับรถไปชั้นหนึ่งก่อน
มัน
เฮ้ยพี่
ใช่คาเปิดน็อกเว้ย
มีคนขึ้นเขานี้ไป
รอจังหวะวง
เขานี้ไป
ชั้นหนึ่งแล้ว
ประกบยิงกันเยอะแน่จังหวะนั้นมันไม่มีโอกาสได้เล่นเก่าหรอก ปล่อยไปก่อนตอนเนี้ย
เนี่ยเขาเนี้ย มีขับไป มี
ฟังนะเว้ยยูฟ่าเบดอยู่ติ๊กส้มนะ อาจจะกระจายโซนไปติ๊กเหลือง
เดี๋ยวพี่ 37หมด
พี่มาเล่นชั้นหนึ่งอะนะเทน
ผมว่าน่าจะหน้ากระดานว่ะเออ
อะไรพี่
อ๋อเนี่ยติ๊กเหลืองติ๊กเหลืองวิ่งอยู่ตัวหนึ่ง
ปล่อยไป
กูไม่ให้มึงสองหน้าหรอก
ยิงแล้วระวังฟ้าอะเทนมันเอียงหัวใส่เราไม่พักเลยนะเว้ยมันมีคูณแปดไง
ใช่ มันยิงผมกับพี่อะแบบ สองรอบ
มันมีหมวกสามไอ้เหี้ยมันกล้าทำอย่างนั้นอะพี่บอกเลย
ใช่
หมวกสามมันจะตากแล้ว
เจ็บเจ็บติ๊กเหลือง
ผมโมงหนึ่งเนี่ยไม่ค่าโผล่เยอะ
เฮ้ยมาโดนน็อกมาโดนน็อกจากพีวายอ่ะตี้ร้อยอ่ะ
หาแจมได้ป่ะหาแจมคิวได้ป่ะดูไว้
ใช่ ได้ได้ได้
ตี้ร้อยที่ยิงไอ้ปิงอ่ะมาโดนน็อกจากพีวายตัวหนึ่งเว้ย
วงประกบละ ส้มอ่ะมันเล่นได้เว้ย ดีเลยส้มอ่ะมันจะรับหลังให้เราเว้ยปิง มึงมองทางนี้ไปเลยปิงมึงมองทางบนไปเลยปิง
ใช่ใช่ แล้วก็รอ
เพราะว่าน่าจะเป็นขอบวง
ปิงมึงมองทางบนเขาไปเลยเดี๋ยวพี่มองทางส้มให้
ขึ้นไม่ได้ เคย ผมเล่นชั้นหนึ่งเว้ยพี่
ฝั่งนั้นมองฝั่งนู้นไปเลยนะฝั่งนู้นเว้ยรถจะทิ่มเราจากโซนสามแยกนะเว้ย
โอเคผม อ่า
ดูไว้ด้วย
ริมน้ำมาพี่
ริมน้ำพี่ยิงริมน้ำดิสตรีมคิว
พี่ส้มอยู่
ริมน้ำ
ดิ
ริมน้ำเมื่อผมจะ
เฮ้ยมันทิ่มกันพี่โอ
Marked a location.
ยิงได้นะ
ห้องน้ำ
ริมน้ำเมื่อผมจะยิงได้นะ
มันจะทิ่ม ปะ
ใช่ใช่ใช่มีรถตำรวจมาหาเรา พี่ยิงไล่แล้วพี่ยิงไล่แล้ว
เออ น่าจอดแถวนี้
อุ้ยโดนโดน
ตรงนี้ตัวนึง
Watch out!
สวย ตรงนี้ พี่
Enemies ahead!
มันคือข้อสะพานขวาฝั่งจอร์จเยอะมาก
ไอ้มันทิ่มมันทิ่มมันทิ่ม มันอยู่ริมน้ำมันอยู่ริมน้ำ
ตาบากี้ตาบากี้สวยสวยวงเราพี่
หินฟ้าต้องเอาเราหินฟ้าต้องเอาเรา
วงเราวงเราวงเรา
ตอนนี้
Watch out!
วงเราวงเรา
โฟกัสหินฟ้าให้
หมดไปแล้วตีหนึ่ง
เดี๋ยวผมไปรับหน้ากับ พี่นี่
ยูฟ่าเบ็ดยิง
พี่ไม่รู้ว่ามันจะ
ยูฟ่าเบ็ดอย่างนี้
Watch out!
พี่ไม่รู้มันจะขึ้นมาเล่นเนินติ๊กฟ้าพี่หรือเปล่านะถ้ามันว่ายน้ำ
เออ
ใช่ผมกลัวว่ามันจะว่ายน้ำมา
มามันเล่นได้ เออ
ใช่ใช่
ว่ายน้ำมันโดนดิว่ายน้ำมันก็โดนพี่ดิ
แต่ว่าว่ายน้ำมันน่าจะโดนลงเขาวะ
ว่ายน้ำขวาไม่ถ้ามันว่ายน้ำเข้าฝั่งขวา
อ๋ออ๋อเออใช่
ฟ้า
นี่ติ๊กส้มนะ
มันขับรถ
Watch out! Watch out!
อ๋อมันทำบังมันทำบัง
น้อยมาก
ปิงมองเขาดีๆเขาดีๆเขาซุ่มเราได้
มันไม่เห็นฝั่งเขาแล้วพี่ รอดูอยู่
ผมจอดรถนะ
เขาเงียบมากเลย
เฮ้ยใครดูฝั่งฟ้าผมได้บ้างอ่ะผมไม่ได้ผมมาดูผมมาเล่นชั้นหนึ่งอ่ะผมไม่ได้ดูอ่ะเผื่อมันมีคนมาทิ่มผม
มึงต้องกักดูเยอะไม่ได้
มี
รอบข้างเลย
ฟ้ามีห้องน้ำมีตัวหนึ่ง คิวฟรีเลย
โอเค ปิงล็อกให้หน่อยได้ป่ะปิงกูเล่นชั้นหนึ่งอ่ะ
ตัดล้อไปได้ปะ ตัดล้อได้ปะเออใครก็ได้ตัดล้อตัดเองก็ได้ไอ้สัส
กูตัดไม่ได้กูมีแค่ red dot
โอ้ยบนเขายิงบนเขามาปะเขามา
ติ๊กเหลืองยิง
เพเดตก่อนนะเว้ยถ้ามันทิ่มเราอ่ะไม่ต้องรีบออกไปวัดนะ
ปั๊มยา โอเคได้
พวกติ๊กฟ้าเซ็ตรถ4 คันนะขับลงน้ำขับลงเนินต่ำซ้ายเนินต่ำนี้
ปล่อยมันเดี๋ยวมันต้องเจอเดี๋ยวมันต้องเจอเดี๋ยวมันต้องเจอนี่รับเดี๋ยวมันจะเจอยูฟ่าเวทรับให้เรามันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้แน่นอน
โอเค มาชิดแล้ว
ลงน้ำแล้วมาขับลงน้ำ
มีตรงไหนดอก
เออปล่อยมันมันเข้าไม่ได้แน่นอนยูฟ่าเวทรับอยู่ยูฟ่าเวทอยู่ติ๊กส้ม
ลงน้ำขับลงน้ำ โอเคพี่ เอ้ย เอ้ยอีกตีมาขับลงน้ำมาอีกตีหนึ่ง
ปล่อยมันเดี๋ยวมารับให้กันเดี๋ยวเรารอ
ตรงนี้พี่ เค
steal เรารอ steal
พี่ ได้
เห็นไหมมารับแล้วมารับแล้วมารับแล้ว
มาชิดเนินเรายากพี่ ยากไม่ตีรับอะ
มันขึ้นไม่ได้เนี่ยขึ้นแล้วโดนเออก็โดน
ใช่ขึ้นเนี่ยมันโดนซ้ายยิง
กระสุนเขียวผมหมดแล้วนะ
เฮ้ยติ๊กเหลืองมาติ๊กเหลืองมา
ชนไหม
Watch out!
ไม่มาไม่มาไม่ชนไม่ชนมันไม่ยุ่งกับเรา เดี๋ยวแจมรอบนอก
โอ้ผมเดินมุม
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นวงเรา
เฮ้ยไม่ได้
ห้องน้ำวิ่งห้องน้ำวิ่ง ห้องน้ำวิ่ง
ส่วนเขียวกูหมดว่ะเฮีย
ห้องน้ำนี่จะวิ่งพี่ วิ่ง
กูไม่มีส่วนเขียว
ล่างเนินโอ้
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นๆ
หมดแล้วเหมือนกัน
เมื่อกี้ยังไม่
ก็เก็บไว้เลยไม่ต้องยิง วงเราอยู่
โอเค
โคเราสวยเฮียกระสุนไม่ต้องใช้เยอะก็ได้ไว้ steal อย่างเดียว
ผมใช้ไปแล้ว0/0นะพวกพี่ต้องยิงกันแล้วนะ
มึงมีกระสุนอะไรอะตอนเนี้ย
กระสุนส้มผมเล่นยูซี่มันมีตัวชิดเนินต่ำผมแล้วติ๊กฟ้า
เออก็เล่นอยู่สิ เออระวังโดนเนทอะ smoke ถอยได้นะ
เออเคย
smoke รับโทนี่ได้นะมี smoke เปล่า
มีพี่
มี smoke ก็นี่เอา
เปิดน็อกให้ได้อะ ถ้าจะวิ่งก็บอก
ผมสโมองให้นะผมสโมองให้นะพี่
ไอ้ปิงหา steal kill ไปเลยปิงข้างล่างพี่คุมอยู่
บ้านเหลืองอ่ะ
mark เหลืองหา
เหลือง
ผม
steal เลย
ยิงอย่าง
มีสองอันนะ
โซน
เยอะเลย
สโมกอ่ะพี่เติมมาอีกได้ไหม
ฟังโซนหลักหา steal kill ไปเลย
ไม่พอ ได้
เฮ้ยผมวิ่งกลับไปบ้านแล้วนะ
เดี๋ยวผมหาสตีลคิว
เออกลับมาเลย เดี๋ยวกูล็อกขวาให้
ใครมีสโมกมาหน่อยดิ พี่โอมีส่วนเขียวปะ
โอ้ไม่น็อกวะ โดนไปสองนัดละ
ศูนย์เขียวไม่มีศูนย์เขียวไม่มี
ไม่มีเลยพี่เหลืออยู่ 30ครับ
งั้นเดี๋ยวพี่เล่นชั้นหนึ่งให้เทน
ได้พี่
มันอยู่นี่มันอยู่นี่ เจ็บมากอยู่ฟ้าเบ็ด
ติ๊กเหลืองผมซื้อเวลาให้ได้แล้ว มันออกไม่ได้
ฟังกู
มีรถเฮ้ยมีรถมีเคิร์ฟ
แต่ติ๊กเหลืองต้องชนเราเว้ย ชนกูทีเฮ้ยยัดแม่
มีป้อมเหตุตัวนะเพื่อน
พี่เหลืองมา
ได้ได้ได้
สวย ชิดไหมปิงชิดละ กูเนตให้กูเนตให้
ตามมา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 
เอาของเบ้ากูสโมกให้เอาของเบ้า
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเราจะชิด
พักก่อน
รถชิดเรารถชิดเรา
เฮ้ยรถจะทิ่ม
ไม่ที่มันกักวงเฉยๆมันกักวงเฉย
ก่อนเนินก่อนเนิน
เกเกเก
เก็บของได้ปิงเก็บของได้มาเก็บของมาเก็บของกูสโมกให้
ผมจะได้ของว่ะ ตรงไหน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 
ข้างนอกนี้เต็มเลย
ข้างบ้านในปิงข้างบ้านในปิง
เออผมเก็บผมต้องการกูต้องการสโคป
ตรงถนนก็มี
ฟังนะเว้ยมันมากักโซเราตรงนี้เว้ยเดี๋ยวเราตีทางนี้ได้เว้ยเราไปตีหน้ากระดาน
ไกลเฮีย
เกเก
นี้ได้เว้ย หรือไม่ก็ตีหน้าบ้านเว้ยเคลียร์หลังให้ขาดเว้ย
หลังแถวป้อมผิดอ่ะผมไม่รู้ว่ามันเคลียร์หรือเปล่า
ฝากเก็บของหน่อย มึงเก็บหมดยังเนี่ยไอ้เหี้ย
เห็นแล้ว
โอเค
ฟังนะเว้ย20 วิต้องทำงานนะเว้ยเดี๋ยวพี่จะ smoke ไว้ให้
ส่วนเหลือ 30อ่ะ
มีส่วนเทาไหมพี่เหลือ
มีศูนย์เทาปะกูอยากได้ศูนย์เทาว่ะเทนเตรียมรถ
ใช่ผม
มีส่วนเขียว
ออกหน่อยเทนเตรียมรถออกหน่อย
ได้ได้ได้
ฟังนะตรง smoke กูไปจอดได้ตรง smoke กูไปจอดได้ไปตั้งเลย
ผมมี buggy ผมมี buggy ไหนจะไม่แตกเออผมไปตั้งให้
ขับออกข้างหน้าบ้านขับออกข้างหน้าบ้านอย่าออกหลังบ้าน
รู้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 
smoke กู smoke กูตาม
ไปก่อนไป
smoke กู
ตั้งตรงหินเลยใช่ปะ
เออตาม smoke เลย
ดูอยู่ดูอยู่
หน้ากระดานไว้
Enemies ahead!
ตัวนี้ตัวไหนพี่
ค่อยๆเล่น
แต่ต้นไม้
หลังต้นไม้นี่ตัว
โอเคโอเค ใช่ใช่หลังต้นไม้ตัวหนึ่ง
เน็ตได้ปะใบเน็ตได้ปะ
มันนี่ใส่กูกูถอยก่อน
มันเน็ตมามันเน็ตมา
โอเค
น่าจะเหลือติดเศษ
เดี๋ยวพวกมันแหละ
ไม่มัน9 คนพี่ต้องมีเศษเว้ย
ผมจอดรถวิวดูให้ ผมขึ้นบักกี้วิวดูให้ ผมต้องลงสมมติหมด
เดี๋ยวพี่เติมสโมองให้เทนจะวิวใช่ปะ
ได้ใช่ใช่จะวิวพี่เติมให้หน่อย
มันจะเนตเดี๋ยวพี่เนตหน้าเนินให้
ผมจะวิวให้
ขวาต่ำมีเอออยู่ SVG
ขวาล่างเอ้ามันยิงกัน
ไปได้ปะพี่โอ
เอ้ยรอ
ปิงมันเหลือซ้าย
พี่มา ชนมาชนนี้ได้ปะพี่โอมาชนได้ปะ
เออแป๊บนึงกูเนตแป๊บนึงปิงกูเนตนะ
เออชนต้นไม้
ตรงต้นไม้เลยพี่เนี่ยตรงต้นไม้เลยพี่
เออเดี๋ยวชนให้เดี๋ยวชนให้เดี๋ยวชนให้
ผมโค้ไม่ได้เหรอพี่โอ
ATN ตาย ATN ตาย
เออกูมาแล้วกูมาชนแล้วปิงหน้ารถ สองตัว สวยเหลือตัวเดียวตรงนี้
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ปิงอย่าน็อกนะปิงอย่าน็อกนะสวย
อุ้ย
ชุบกูได้ปิงชุบกูได้
ตรงไหนอะ
ตรงนี้พี่
ปิงอย่าวัดโอ้โหปิงไม่ชุบ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
นึกว่าไม่ได้น็อกไงโทษเลยไอ้เหี้ยผิดเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมัน
ไอ้สัตว์ไปน็อก